ไหนคะ
ทำไมฮะ
อยู่ไหนคะ
หาอะไรฮะ
หาผัวผัวใส่แมสขาวอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ไหนคะ เอออุ๊ย
โอ้ที่ยกมือนั่นผัวคุณหมดเลยเหรอฮะน่ะ
ขออนุญาตนะคะอุ๊ยผัวกูยืนตรงร้านไก่ย่างพอดีเลย
ทำไมอ่ะ
เออ สามีแห่งชาติคะ
เออ
เออขอเสียงให้คุณบิ๊กขึ้นบนเวทีได้ไหมคะ ตายแล้ว เป็นดาราซะแล้วใส่มงใส่แมสซะแล้วเดี๋ยวนี้มาละมาละ มาแล้ว
โอ้โห
โอ้มาแล้วมาแล้วฝากด้วยนะคะตรงนี้ใกล้ๆเลย
เออ
ร้านแฟคทอรี่พุทธมณฑล
โอ้ย ขยันมากเลย ช่วงนั้นเดินผ่านใครอยากจับหำได้เลยนะฮะตอนนี้
นี่มันจะมีท่อนฮุกท่อนฮุกไม่รู้ว่าที่นี่จำได้หรือเปล่า
ฮะ ครับผม
เดี๋ยวดูท่อนฮุกก่อนนะคะว่าถ้าจำได้ถ้าร้องดังเดี๋ยวจะปล่อยคุณบิ๊กขึ้นมาบนเวที
เออ ทำไมทำไมแฟนคุณดูหน้าเครียดๆฮะ ตั้งแต่อยู่กับคุณดูหมองไปเยอะเลยนะฮะ
ลองค่ะ
ป้า
อีลูกเจ้าซอทำไมเจ้าซอทำไมเจ้าซอเรื่องตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย หลายคนน่ะผมสังเกตดูนะ
เออ
หลายคนที่เต้นในผิดวิธีหมดเลย
ผิดหมดเลย
วันนี้เราก็เลยเอาครูมาสอนเลย
เดี๋ยวจะมีครูสอนแต่ขออีกท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เออ
ถ้าแม่จ๋า ถ้าแม่จ๋าเราไม่ดังเราจะไม่ปล่อยตัวครูสอนขึ้นมาอีกท่อนหนึ่งนะคะ
แม่จ๋า ลุย
สาระในเรื่องของกามา
ดังอีก
เก่งเหลือเกินและก็สอนเราบัวในมาเจเวโก
ร้องดังขนาดนี้แสดงว่าในชีวิตมีแต่คนเสื่อมทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ขออนุญาตนะคะ
ทำไมฮะ
ปล่อยตัวผู้ชายออกมาได้เลยค่ะ
เอาขอเสียงให้บิ๊กหน่อยแล้ว น้องเคยผมอยู่คนเดียวมาก่อนเลยน้องจ๋าตื่นก่อน น้องจ๋าดู โอ้โห
เดินมาเลย ดื่มน้ำก่อนค่ะ
คนว่าอะไรเหมือนอาบน้ำวันละสิบแปดรอบ
จริงตอนแรกกูก็ดูดีอยู่ดีๆ
เออ
ผัวกูขึ้นมาแป๊บเดียว
เป็นไง
เหมือนกูไม่เคยเจอสบู่
กูดูสกปรกไปเลยไอ้เหี้ย
ดื่มน้ำก่อนนะคะช่วงนี้โอเคค่ะ
กูว่าไม่ใช่น้ำอะไรนะกูไม่เชื่อมึงเลยนะ
อ่ะยืนตรงนี้นะคะโอเคนะคะมีลูกเจ้าสอนนะคะเต้นดีๆนะคะโอเคค่ะ
ดูไว้ให้ดี จำไว้ให้ดี
อีลูกเจ้าซอทำไมเจ้าซอทำไมเจ้าซอเรื่องตัวเองเอาไม่รอ ไม่รอ ลูกจับแซ่ทำไมจับแซ่ทำไมจับแซ่ทำไมจับแซ่
ไม่ไอ้เต้นไม่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
จะเขินทำไมวะนะ
เดี๋ยว
อะไร
เต้นแรงๆได้เลยค่ะ
ผัวมัน
เออ
จะไปเขินทำไมกันเนี่ย
อะไรนะคะ ไม่แรงเลยอ่ะ อะไร
มึงงอนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจอนะ เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอเพชรนะคะเดี๋ยวเจอเพชรนะคะโอเคนะคะแรงๆนะคะ
เออ ท่อนนี้มา ขอแรงกว่าเดิม
อีลูกเจ้าซ้อทำไมเจ้าซ้อทำไมเจ้าซ้อเธอตัวเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่ทำไมเจ้าแซ่
เนี่ย เวลาเต้นนะกูอยากให้ทุกคนเห็นหน้าตัวเอง
ค่ะ
ถ่ายรูป กูก็งงเขินอะไรกันวะ
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถามอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
อยากได้ไหมอยากได้ไหม เรามันนิสัยไม่ดีเราอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณบิ๊กด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงนี่ก็เนาะ
เดี๋ยวนะ บอกตรงนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะ มีลูกเจ้าสอนแล้วกันนะคะไป
ไป เดี๋ยว เอาเห็นท่าเต้นกันแล้วเตรียมเต้นตามมาเลยว้ายว้ายว้าย
แม้ว่าอะไรชีวิตมันจะดีอยู่เรื่องคนนั้นมาเรื่องคนนี้เลยอยู่กับพี่ตลอด ใครจะไปดีสู้แม่มึงเราไม่ทำอะไรได้แค่นั่งฟังนินทาชาวบ้านและชอบ
พร้อมกัน เรื่องของชาวบ้าน
ไม่มีใครดี
แม่คนดี
แม่ที่